กราบสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผม วันนี้ทรงโดนใจมาอีกแล้วนะครับผม กับโปรโมชั่นรถโดนใจคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น Toyota Revo Rocco สองจุดสี่ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แต่คันนี้จด สองพันยี่สิบ นะครับ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม กับสภาพรถสวยๆนี้เลย อ่า คันนี้ต้องบอกกันว่าได้โปรโมชั่นรถโดนใจนะครับผม รถสวยไมล์น้อยนะครับ อ่า ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับผม เรามีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ วันนี้รถคันนี้เพิ่งเข้ามาสัก วันก่อนนะครับผม รถเข้ามาเมื่อวันก่อน แล้วก็เมื่อวานผมไม่ได้เข้าร้าน แล้วก็วันนี้ผมเข้ามาร้านนะครับผม มาถ่ายคลิปนะครับผม เลยได้ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะครับ ในส่วนของตัวสภาพรถจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมสภาพรถกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นี่เริ่มจากไฟหน้าเลยครับ ไฟหน้าคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม โคมไฟใสๆสวยๆเลย นี่ครับ ไฟหน้ามีมาพร้อมกับไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ ตัวนี้นะ เรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับ ยาวอย่างนี้เลย สวยครับผม สภาพดีครับ โคมไฟสวยๆครับผม โคมไฟลูกแก้วนะ สวยครับ มาพร้อมกับนี่ไฟตัดหมอกให้จากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวคิ้วตรงนี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ นี่นะ สวยครับ สภาพดีครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นสีดำ no black นะครับ สีดำสวยๆครับผม ดำเงานะครับ สียังไม่ซีดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปชมหน้ากระจังครับ นี่หน้ากระจังตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับผม ตัว ตัวขอบนอกเนี่ย จะเป็นสีเทาเข้มๆนะผม สีสีเทา แต่ว่าตัวด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำ ดำ no black เงาๆเช่นกัน แต่ตัวนี้นี่ครับผม ตัดด้วยสีออกส้ม ส้มเข้มๆแก่ๆนะครับ จะมองเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับผมในกล้องนะ นี่ครับผม สไตล์ Rocco นะครับ สวยๆเลย หน้ากระจังสวยๆเด่นๆอย่างนี้เลยครับ สภาพดีครับผม ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับช่องลมสวยๆครับผม นี่ไม่มีตรงไหนขาดนะครับผม สวยเลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผมด้านหน้านะสวยเดิมครับผมสภาพดี เดี๋ยวมาชมไฟหน้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านซ้ายนะครับ โคมไฟไม่หมองไม่เหลืองนะครับผม รอยร้าวรอยสะเก็ดหินยังไม่มีนะครับ สภาพดีเลยสวยๆครับ ไฟตัดหมอกก็สวยเดิมโรงงานเช่นกันครับผม ใครที่กำลังมองหา Revo Rocco สี่ประตูไว้ใช้งานอยู่นะครับ ต้องดูคันนี้เลยครับผม เรามีอีกหลายคันนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรับชมเรื่อยๆนะครับ นี่ฝากระโปรงหน้าสีขาวมุกสวยๆครับผม ขาวมุกเงาๆสวยๆครับสีไม่เหลืองนะครับผม นี่ผมไม่ชมด้านข้างครับ สีไม่ต่างครับผมสีเสมอสีสวยครับ นี่ช่องไฟครับผมสวยๆเลย เนียนๆครับ ลองเสมอกันแน่นอน สวยนะครับนะสภาพดีครับ กาบบังโคงกับบังโคลนนะครับผม สวยเลย สีดำใหม่ครับผม กับปลายกันชนเนี่ยครับ สวยๆครับ นี่ล้อแม็กครับผม แม็กแท้แม็กเดิมสีดำเงานะครับสวยครับผม นี่คันนี้เป็น ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับผม ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ได้เป็นยางดันลอปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาปียางให้ครับผม คันนี้ยางปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ว่าดอกยางเนี่ย ค่อนข้างจะเริ่มสึกนิดนึงนะครับผม นี่นะดอกยาง ไม่อะไรครับผมแต่ส่วนในส่วนของตัวยางนี่ครับถ้าลูกค้าสนใจนะผมทางเราดูแลให้นะครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ ยังถือว่าใช้งานต่อได้นะครับ นี่ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดรอยดุ้งนะครับแม็กสวยๆเลยสวยเดิมครับผม ช่วงล่างนี่ครับรถเพิ่งเอามานะครับผม ยังมีรอยขี้ดินอยู่นะครับฝนตกนะผมช่วงนี้นะ แต่ผมให้ดูซุ้มล้อครับผมกระโหลกซุ้มล้อแท้เดิมโรงงานนะครับรอยเชื่อมรอยตัดไม่มีนะครับผม พลาสติกซุ้มล้ออยู่ครบนะผมยางกันฝนยางกันโคลนครับ ไม่มีหลุดหายนะครับผมติดตั้งไม้ครบครับ ช่วงล่างครับผมช่วงล่างแท้เดิมโรงงานนะครับ ช่วงล่างล็อกโคนะครับผม สวยเดิมครับผมไม่มีตรงไหนติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับ ปีกนกเดิมโช้คเดิม สวยๆครับผมสภาพดีครับ มั่นใจได้เลยกับรถเอารถกับร้านเรานะครับนะ นี่ไปเราไปกันต่อครับผม กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นดำ no black นะครับผม อ่าเป็นดำเมทัลลิกนะครับตัวนี้นะขออภัยครับ ดำเงาสวยๆครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะครับผม สภาพสวยเลย โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตัวอักษรไฮลักซ์อยู่ครบนะครับผม คราบขี้เกลือคราบดำไม่มีนะครับ นี่เงาเงาอย่างนี้เลยสวยครับผม นี่บันไดข้างครับผมบันไดข้างสีดำนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรอยดุ้งรอยคดนะครับผม ไม่โก่งไม่งอครับสภาพดีครับ ดูแบบชัดๆเลย สวยครับผมลูกค้าครับ นี่ครับมือเปิดประตูครับผม เป็นคิ้ว มือเปิดมือเปิดประตูเนี่ยเป็นสีดำ แต่ว่าตัวฝาครอบเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำแต่ว่าตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ แท้นะครับผมของแท้นะครับตัวนี้นะ นี่ตาโตโยต้าครับผม สวยเลยลูกค้าครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างครับ นี่ได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับตัวเบาะเนี่ยมีรูระบายอากาศด้วยนะครับตัวนี้นะ จะได้ไม่อับไม่ชื้นนะผม ระบายความร้อนได้ดีครับ ตัวนี้ได้หนังแท้หนังเดิมครับผมเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะแท้เดิมโรงงานครับลูกค้าได้ไปอย่างนี้เลย นี่ปีกเบาะไม่มีหักครับผม หนังเบาะไม่แตกไม่ย่นนะครับสภาพดีนะครับ เบาะผู้โดยสารครับผม สวยๆเลยครับผม หนังเบาะไม่ขาดไม่ย่นนะครับไม่มีแตกรายงานนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้นะ สวยๆเลยควบคุม หน้าจอวิทยุนะครับผมหน้าจอทัชสกรีน ซี ดี นะครับผมตัวนี้นะ นี่พวงมาลัยสวยๆครับ หนังหุ้มพวงมาลัยไม่มีถลอกหรือว่ารอยฉีกขาดนะครับผม นี่สวยๆเลยลูกค้าครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะวันนี้ผมมีเข้าหามาแล้วนะครับผมล็อกโคสี่ประตูนะครับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผมคันนี้นะ นี่หน้าจอทัชสกรีนนะครับผมสวยๆเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับผม นี่มีระบบอ่า Eco Mode กับ Power Mode นะครับผมตัวนี้นะติดตั้งมาให้ครบครับผมจากโรงงานนะครับอยากประหยัดก็ Eco ครับผมอยากแรงอยากกระชากปูดปาดปูดปาดก็ Power Mode นะครับผมกดได้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวไปชมเลขไมล์นะครับผม นี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผมชึ่งเดียวติดครับ นี่คันนี้เลขไมล์นะครับผมอย่างที่บอกไว้ว่า ห้าหมื่นแปดพันเก้า กิโลเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะ รถปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ เลขไมล์ ห้าหมื่น นะครับผมถือว่าใช้งานไม่เยอะเลยนะครับ สวยเลยครับคันนี้ได้โปรโมชั่นรถโดนใจต่างหากรถสวยไมล์น้อยนะครับผม อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเปิดกล้องมองหลังให้ดูครับผมนี่คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแท้เดิมโรงงานครับผม กล้องชัดๆสวยๆอย่างนี้เลย จะถอยเข้าซองถอยเข้าจอดครับผมสบายใจได้เลยครับมีกล้องมองหลังมองภาพให้ชัดเจนนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับผมมีกล้องมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อยนะครับผมกล้องแท้นะครับตัวนี้นะ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมแต่ให้เห็นว่าเป็นกล้องแท้โตโยต้านะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลย ครับผม แท้เดิมครับกล้องแท้โตโยต้าครับผม ไฟเพดานติดครบนะครับคันนี้อาจจะมีรอยเจอมานิดนึงนะครับผมรอยยันนะอันนี้ทำความสะอาดเช็ดออกได้นะครับ ไฟเพดานติดครบทุกดวงครับผม สภาพอยู่ในพร้อมใช้งานแน่นอนครับผมสภาพดีครับ ภายในสะอาดสะอาดครับผมนี่ให้ดูคอนโซลนะครับ คอนโซลสวยๆเลย ดำๆอย่างนี้เลยครับผมรอยคราบกาวรอย ถลอกรอยด่างไม่มีนะครับผม ใบสองกระบอกให้ดูชัดๆครับผม รอยขาตั้งกล้องไม่มีนะครับ สภาพดีครับ คิ้วโคมงโครเมียมครับผมทุกอย่างเงาสวยครับ ล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่นี่สวยเลย ไปเดี๋ยวไปดูไปชมโครงสร้างกันบ้างครับผมไป นี่ผมให้ดูช่องแอร์หน่อยครับ สวยนะครับผม นี่เงาเงาสวยๆครับสภาพดีครับ นี่อันนี้ไปติดตั้งเพิ่มได้อีกเยอะเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปชมโครงสร้างกันบ้างนะครับ นี่ คานบนไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมหรือว่ารอยต่อของสีนะครับผม รถทุกคันตรวจสอบประวัติได้นะครับลูกค้าครับ นี่หัวน็อตครับผมแท้เดิมครับผมน็อตไม่แกะไม่ขยับนะครับ สวยเลย ให้ชมตัวล่างนะครับ นี่น็อตไม่แกะไม่ขยับแน่นอนครับผมหัวน็อตสวยๆครับผมแท้เดิม นี่ครับผมสภาพดีๆนะครับผมคันนี้นะ สวยเลยแผงประตูดำๆใหม่ๆเลยครับ ระบบไฟกระจกไฟฟ้านะครับผม สวยครับคันนี้ครับ ผมให้ดูเรื่องสีหน่อยนะครับผม เป็นรถเป็นสีขาวมุกนะครับนี่สีเสมอกันทุกบานนะสวยๆเลย สภาพดีครับ ชมห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ นี่เบาะสวยๆครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับผม เบาะสวยเลยหนังเบาะไม่มียับมีย่นนะครับผม ปีกเบาะไม่หักนะครับ เบาะรอยขีดข่วนไม่มีนะครับผมคันนี้ สวยครับ ล้างเก็บการสปาชุดใหญ่ก็สวยแล้วครับผมจบเลย อันนี้รถมันเพิ่งเข้ามานะครับ เราเลยมามาถ่ายคลิปให้ก่อนนะครับผมคันนี้มีแอร์หลังให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่แอร์หลังติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ได้ไม่ต้องไปแย่งแอร์จากด้านหน้านะครับนั่งด้านหลังก็เย็นได้สบายครับผมกระเป๋าจิงโจ้ครับผมตัวห้อยมีมาให้ครบครับ สะดวกสบายครับผม เหมือนกันสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็นพรมกระดุมครับผมติดตั้งมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าได้อ่าพี่ๆท่านใดได้ไปนะผมไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเลยใช้งานได้เลยนะครับ สวยครับสภาพดีครับผม แผงประตูสวยๆทุกบานครับ สภาพดีครับผม หาตำหนิแทบไม่มีนะครับคันนี้ รถสวยจริงครับ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ ล้อแม็กสวยๆดำๆครับผม ยางสวยๆให้ดูซุ้มล้อด้านนี้บ้างนะครับ อย่างที่บอกครับผมฝนมันตกรถมายังไม่ได้ล้างนะครับนี่คราบขี้ฝุ่นขี้โคลนยังอยู่เลยนะครับ นี่ครับผมคัสซีแท้แค่คัสซีเดิมครับผมแท้เดิมโรงงานแน่นอนรอยตัดรอยเชื่อมไม่มีนะครับ รถทุกคันเช็คประวัติที่มาที่ไปได้เลยนะครับผม แม็กสวยๆครับรอยเบียดรอยดุ้งไม่มีครับ กาบแผงกระบะดำๆอย่างนี้เลยสวยๆครับ รอยเบียดรอยคูดไม่มีเช่นกันนะครับ สติกเกอร์ล็อกโคครับมองเห็นชัดเจนเลย แผงกระบะสวยๆอย่างนี้เลยครับคันนี้มี roll bar สปอร์ตให้ด้วยนะครับผม นี่แท้เดิมโรงงานแน่นอนครับ สีเทาสวยๆครับ อ่ะผมไปชมไฟท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายแท้เดิมครับ โคมไฟสวยๆใสๆเลย สภาพดีครับ อักษรไฮลักซ์อยู่ครบนะครับผมรีโวครับ สภาพสวยๆอย่างนี้เลย มือเปิดฝาท้ายได้เป็นสีดำนะครับ ได้เป็นพลาสติกสีดำนะครับตัวนี้นะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ครบครับผมรอยแตกรอย อ่า ของขอบไม่มีรอยแตกรอยดุ้งนะครับผมสวยๆเลย นี่กันชนหลังครับผมเด่นๆอย่างนี้เลย Toyota Revo Rocco นะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลย สวยครับผมกันชนหลังเป็นสีเทานะครับสีเทาดำเข้มๆครับผม พลาสติกปิดกันชนเงาๆสวยๆอย่างนี้เลย ปั๊มตาไฮลักซ์ครับผมสวยครับสภาพดีครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้าจดสองพันยี่สิบ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ Liner สวยๆครับผม แท้เดิมแน่นอนอ่าแน่นอนครับผมขอไปครับ รอยตัดรอยแต่งไม่มีนะครับผมคันนี้นะ สภาพเดิมๆครับผมมาไงไปงั้นครับ ทำความสะอาดให้ใหม่ก็สวยแล้วครับผม พื้นปูกระบะเนียนๆครับผม สภาพดีครับ ไม่ชมร่องนี้ สภาพดีเลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับโทรหาพีได้เลยนะครับผมเบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับหรือจะเข้ามาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านอยู่ถนนร่มเกล้านะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลย ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับผมมองเห็นป้ายชัดเจนเลยผมร้านธนุคานะครับ หรือว่าโทรมาหาพีได้เลยครับผมโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางหรือว่าจะ add ไลน์เบอร์นี้จะส่งรายละเอียดตัวรถให้ทางไลน์ก็ได้นะครับผม ผมยินดีตอบทุกคำถามอ่าแล้วก็ดันทุกเคสนะครับแน่นอนครับผมโทรหาพีได้เลย ไฟท้ายสวยๆครับ แท้เดิมแน่นอน แผงกระบะด้านข้างครับผมสีเงาๆเลยนะครับ ล้อแม็กสวยทุกล้อครับผมไม่ต้องห่วงครับ กับแผงกระบะอยู่ครบครับผม ดำๆอย่างนี้เลยขอบสวยๆครับ ซุ้มลงซุ้มล้อ ล้างทำความสะอาดสปาชุดใหญ่นี่กวิ้งแน่นอนครับผมยางอะไหล่มีไม้ครบครับ สวยเลย นี่บันไดด้านซ้ายนะครับ ดำๆเงาๆอย่างนี้เลยครับผม อย่างนี้ครับผมรถสวยเกรด A นะครับผมมั่นใจได้เลยครับ เราคัดคุณภาพเข้ามาทุกคันนะครับ รถไม่ช้ำครับผม รถทุกคันตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะครับ เข้าศูนย์เช็คได้เลยครับผม สภาพสวยๆเลย พี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ Toyota Revo Rocco ไว้ใช้งานอยู่นะครับโทรหาพี่ได้เลยคันนี้นะครับผมรถสีขาวมุกนะครับ สวยครับผม สีขาวมุกล้อแม็กสีดำดุๆอย่างนี้เลย กันทรงกันศาสตร์แท้เดิมโรงงานครับผมติดตั้งไม้ครบนะครับ กันศาสตร์ทุกตัวอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับไม่มีตัวไหนหลุดนะครับผม ให้ชมภายในกันบ้างครับด้านนี้นะ นี่ครับผมสวยแน่นอนครับผม รถสวยเกรด A ครับ นี่ครับผม ทุกอย่างมีครบครับผมเล่มดำนะครับ สวยๆเลย นี่ครับ สวยๆดำๆเงาๆครับผม สภาพดีๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะนี่โครงสร้างด้านนี้กันบ้างนะครับ หัวน็อตสวยๆครับผม ไม่ขยับสักตัวนะครับ สวยเดิมสวยแท้สวยเดิมแน่นอนครับผม คัดเกรดคัดคุณภาพเข้ามานะครับ กระจกมองข้างนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลย สภาพดีครับ ตอนนี้แสงมันจ้าหน่อยนะครับผม พอฝนหยุดแล้วแสงมาเลยครับ <laughs> แดดมาครับผมไม่ใช่แสงมา นี่ล้อแม็กอ่ะดูให้ครบสี่ล้อเลยครับผม ไหนๆก็ดูหมดแล้วครับผมจะได้ชัดทุกจุดนะครับ นี่กระโหลกซุ้มล้อล้อหน้าด้านซ้ายนะครับ ช่วงล่างครับผม เหมือนกันครับผมด้านขวายังไงด้านซ้ายอย่างนั้นครับ ยางกันโคลนพลาสติก ซุ้มล้อครับผมอยู่ครบทุกอย่างนะครับ มั่นใจได้เลย แล้วก็คันนี้นะครับผม ได้โปรโมชั่นรถโดนใจนะครับผม อ่ารถสวยไมล์น้อยครับผมเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับอ่าไม่สะดวกมารับรถที่ร้านนะครับผมอ่าเรามี รถสไลด์ครับผมจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมไป อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost Super Power นะครับผมขนาด สองพันสี่ร้อย ซี ซี นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆอย่างนี้เลย ไม่มีตรงไหนเยิ้มแน่นอนครับผม ให้ดูชัดๆเลยครับ สภาพสวยๆนะ ล้างห้องเครื่องเก็บงานแล้วสวยแน่นอนครับผม เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับผมไม่เคยถอดไม่เคยยกแน่นอนครับ สภาพดีครับผมนี่ท่อยางขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมยังดำๆสวยๆอย่างนี้เลย ลูกค้าค่อนข้างดูแลรถดีนะครับ ภายในสวยๆครับ นี่ครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมออกรถกับร้านเรานะ รถสวยเกรด A ทุกคันครับผม กระโหลกซุ้มล้อแท้เดิมครับ กล่องโฟมกล่องฟิวดำๆอย่างนี้เลยแบตเตอรี่ครับผมใหม่ๆครับ คานหน้าด้านซ้ายนะครับ แท้เดิมแน่นอนครับผม นี่ครับผมพลาสติกสวยๆเลย มีแผงหลังเครื่องครับผมคราบน้ำมันรอยคราบเลอะอะไรแทบไม่มีเลยนะครับผม สภาพดีนะคันนี้ นี่ครับผมน็อตยึดฝากระโปรงครับผมน็อตยึดบานพับนะครับผมไม่แกะไม่ขยับแน่นอนครับผมรอยขันน็อตไม่มีนะครับ ฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานครับ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับผมอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะสภาพดีครับผม ไม่ยับไม่ย่นนะครับผมรอยแตกไม่มีนะครับ สภาพสวยเดิมครับ ผมไปชมคันหน้ากันบ้างครับ นี่คันหน้าตรงๆสวยๆอย่างนี้เลยไม่คดไม่งอนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักอ่ารถรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนครับผม หม้อน้ำสวยๆครับผม ดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลย แท้เดิมแน่นอน ปุกเก็บน้ำยานะครับ สวยๆเลย ให้ชมชัดๆครับผม สวยๆครับ หม้อกรองใหญ่ๆดำๆเลยนะครับตัวนี้นะ สวยๆครับดำๆใหม่ๆครับ นี่ เอ บี เอ บี เอส มีไม้ครบครับผมกระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกครับผม สภาพดีครับ มาเจ็บบานพับนะครับผม ไม่แกะไม่ขยับนะครับนี่ตาปั๊ม ฝากระโปรงครับผมตาโตโยต้าแท้เดิมแน่นอนครับผม การันตีได้เลยครับ ฉลากคำเตือนอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยครับผม ใครที่กำลังมองหา Toyota Revo Rocco ไว้ใช้งานอยู่นะครับเป็นรถสี่ประตูนะครับปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปดพัน นะครับผม ห้าหมื่นแปดพัน กว่าๆเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ยังไม่ถึง เจ็ดหมื่น นะครับผมยังไม่ถึง หกหมื่น นะครับคันนี้ เลขไมล์ ห้าหมื่น กว่าราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับผม อ่าลูกค้าสนใจนะผมโทรหาพี่ได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง เดี๋ยวจะเข้ามาชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมร้านสนุกคาตั้งอยู่ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับร้านเปิดทุกวัน ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามเข้ามาชมรายละเอียดตัวรถที่หน้าที่หน้างานมาดูที่รถที่ร้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับพี่ๆนะครับผมหรือว่าลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่นะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับมีตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมส่งโจรแต่โดนใจนะครับสำหรับคลิปต่อไปครับผมกดติดตามไว้ครับผมจะมีรถสวยๆคันไหนมาถ่ายลงให้รับชมอีกนะครับผมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม